สวัสดีค่ะทุกๆคน เช้านี้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ ในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ เช้านี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้านะคะ ก่อนอื่นเลยขอให้ทุกคนรูดเบิ้ลนะคะ เช้านี้ฮั่งเส็งเช้าแอดให้ทุกคนรูดสองนะคะ แอดเจาะให้ สองสามค่ะ หุ้นฮั่งเส็งเช้าประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสี่ รูดเบิ้ลรูดสอง เจาะสองสามนะคะทุกคน และเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ เช้านี้แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปัง มีตังใช้กันทั่วหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ